สวัสดีค่ะ Kru.Jicksawww นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อร้อยละและอัตราส่วน ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ คุณครูมีเรื่องมาเมาท์มอยให้ฟังค่ะ เมื่อวานครูได้ไปห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแล้วก็ไปเจอเสื้อนะคะ ที่แปะป้ายลดราคาอยู่ ทีนี้ในป้ายสินค้านั้นเขามีราคาเต็ม แล้วก็มีราคาที่ลดให้ครูก็เกิดข้อสงสัยค่ะว่า เอ๊ะเขาลดราคากี่เปอร์เซ็นต์กันนะ วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ จากความเดิมนะคะที่เราได้รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการคำนวณหาเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเราจะต้องนำสิ่งที่โจทย์ถามส่วนด้วยสิ่งที่โจทย์เทียบแล้วก็ไปคูณด้วย 100 หมายความว่าในสถานการณ์ข้างต้นเนี่ยครูอยากรู้ว่าลดราคาเท่าไหร่ คุณครูก็จะต้องนำราคาที่ลดส่วนด้วยราคาเต็มแล้วก็คูณด้วย 100 ดังนั้นนะคะเปอร์เซ็นต์ลดราคาก็สามารถหาได้จากสูตรนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเปอร์เซ็นต์ลดราคาสามารถหาได้ยังไง เราไปดูตัวอย่างต่อไปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ โจทย์อยากรู้ว่าพ่อค้าลดราคาให้ลูกค้าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องนำราคาที่เขาลดส่วนด้วยราคาเต็ม แต่ในโจทย์เนี่ยเขาระบุมาให้นะคะว่าพ่อค้าเนี่ยติดป้ายราคารองเท้าไว้ 2,000 บาท แล้วก็ขายให้ในราคา 1,600 บาท หมายความว่าเขามีราคาขายกับราคาเต็ม แต่ยังไม่รู้เลยว่าลดราคาเท่าไหร่ วิธีการหานะคะคือเราจะต้องนำราคาที่ติดไว้ไปลบด้วยราคาที่ขาย ก็คือนำ 2,000 ไปลบด้วย 1,600 ก็จะได้ราคาที่ลด คำนวณต่อไปนะคะ ค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น 400 แล้วก็คำนวณนะคะว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กันนะ ก็นำ 400 ส่วนด้วย 2,000 คูณกับ 100 แล้วก็ค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น 20 ดังนั้นนะคะ พ่อค้าลดราคาให้ลูกค้าคิดเป็น 20% ค่ะ ในตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์อยากรู้ว่าป้าได้รับส่วนลดคิดเป็นร้อยละเท่าใด ก่อนอื่นเลยนะคะ ในโจทย์เขาก็ระบุมาให้ค่ะว่าซื้อเสื้อ2ตัวในราคาเท่านี้ ซื้อเดรส1ตัวในราคาเท่านี้ ถ้าจ่ายด้วยบัตรเครดิตเนี่ยจะจ่ายเป็นเงิน 519.75 บาท คำถามต่อมา เอ๊ะ แล้วลดราคาเท่าไหร่กันนะ ก็ยังไม่รู้อีกเพราะเรารู้แค่ราคาที่จ่ายไป แล้วราคาเต็มเท่าไหร่กันนะ อันนี้เราสามารถหาได้จากที่ซื้อเสื้อ2ตัวนะคะ แล้วก็ซื้อเดรส1ชุดนั่นเองค่ะ คุณครูก็นำราคาที่ซื้อเสื้อกับราคาที่ซื้อเดรสนะคะ ไปคำนวณรวมกัน ค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น 550 หมายความว่าเปอร์เซ็นต์ลดราคานะคะ เราก็ระบุได้แล้วนะคะว่าอ้าวลดราคาเนี่ยก็สามารถหาได้จากนำราคาเต็มไปลบด้วยราคาที่จ่ายเงินไปนะคะ คือนำ 550 ไปลบด้วย 519.75 จากนั้นก็ส่วนด้วยราคาเต็มก็คือ 550 นำทั้งหมดนี้ไปคูณด้วย 100 นะคะ คำนวณต่อไปนะคะ ค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น 5.5 ดังนั้นนะคะ ป้าได้รับส่วนลดคิดเป็นร้อยละ 5.5 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ลดราคา เราก็นำราคานะคะที่ลดแล้วไปส่วนด้วยราคาเต็ม จากนั้นก็นำทั้งหมดไปคูณด้วย 100 เพื่อคำนวณเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ และนี่คือทั้งหมดของตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ